สวัสดีค่ะชาวเฟส สวัสดีวันพฤหัสวันนี้ทำอะไรกันบ้างคะ วันนี้หนูแดงมา นำเสนอแต่เช้าเลย ไม่ใช่งานฝีมือของหนูแดงนะวันนี้นำเสนองานฝีมือของคุณแม่ เห็นไหมว่า early ออกมาแล้วทำอะไรได้ตั้งเยอะแน่ <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆนี่เอาอันนี้ก่อน อันนี้ นี่ เป็นงาน แอปพลิเคนะคะแต่ว่าเป็นแอปพลิเคชิ้นใหญ่ๆหน่อย ทำตามภาษาแม่หนูแดงกันนะ นี่แม่ทำเป็นอะไรคะปลอกหมอน ปลอกหมอนนะคะเป็นปลอกหมอนอิง อันนี้อุ้ยหล่นหมดแล้วนี่ อันนี้มีตัวหมอนข้างในด้วยตัวหมอนนี่คุณแม่ก็ทำเองนะ คุณแม่ ทำก็คือเหมือนเย็บผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ ยัดใยโพลีเอสเตอร์ไว้ข้างในแล้วก็เย็บปิด แล้วก็ทำปลอกใส่ให้ น่ารักจะไม่มีแต่ภูมิใจนำเสนอดอกนี้มากเลย ทำกี่วันเอ่ย นี่ ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มาก ทำกี่วันคะแม่ดอกนี้
ดอกนั้นทำอยู่ประมาณ <laughs> 3 วัน
3 วันนะคะดอกนี้3 วัน สังเกตนิดนึงเดี๋ยว พอดีมันหลายชิ้น อันเนี้ยผ้าก็คือว่า แป๊บหนึ่งนะ ผ้าก็คือจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามาต่อกัน อย่างนี้หมดเลยนะคะต่อบนพื้นผ้าที่ภาษาอังกฤษจะเรียกงานแบบนี้ว่างานแอปพลิเคนะคะส่วนภาษาไทยก็ คือตัดปะ นะคะ เป็นลักษณะนั้น ภูมิใจจังเลย ภูมิใจแทนแม่ <laughs> ไม่ใช่แม่ไม่ภูมิใจนะคือแม่เป็นคนเรียบร้อยแม่ทำได้อยู่แล้วไงเชื่อไง <laughs> นี่ขายนะไม่ต้องอะไรมาว่าขายไหม เยอะมากเลยนี่ด้วย ยังไม่ได้กลับด้าน หลายผืนเลย โอ้อันนี้สวย งานนี้เราเอาแม่เรามาอวด นี่หนูได้จะชอบใบนี้ นี่ เป็นดอกไม้ ดอกไม้ ก็รูปทรงส่วนใหญ่ก็คือเป็นเลขาคณิตนะคะ เป็นงานที่แบบหนูได้เห็นผู้ใหญ่หลายหลายท่านทำนะ แบบเนี้ยถ้าว่างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ ในแง่ของนั้นคือไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าสมองมันได้คิดอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นหรอกนะว่าการเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย จะแก้ด้วยการวิธีที่นั่งคิดเลขคิดหวยอยู่ที่บ้านนะ หรือนั่งเล่นไพ่ <laughs> แต่ถ้าเล่นไพ่ก็ใครผู้ใหญ่ท่านไหนเล่นไพ่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าบริหารสมองคิดเลขค่ะ คณิตศาสตร์ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย